ก็ขอโทษด้วยครับ intro ของเราหายนะ ก็ขอเป็นแบบนี้ไปก่อนนะ ก็บ๊ายบาย ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมา ก็จะมาสอนจากคลิปที่แล้วที่เพื่อนขอมาว่าให้ เอ่อ ให้สอนแบบใส่คอมมานด์บล็อก อันนี้ก็จะมาสอน เอ่อใส่คอมมานด์บล็อกเพื่อนขอมาว่าทำไงให้เหยียบแล้วมันจะตายเนาะ ก็เดี๋ยวจะมาสอนกันนะ เกมก็โหลดช้าสักกัน รอไปสิบปีมั้ง โหลดช้าช้าวาย แล้วไหลจะโหลดเสร็จแล้วเนี่ย โอเค ชื่อเราหายไม่เป็นไรเนาะ อา skin ยังอยู่ก็ดี ไปเล่น เออ เนี่ยสร้างสรรค์ แต่เจ้าแพดก็สวยดีแล้วเนี่ย สวยสวย แต่ลืมลงกันด้วยล่ะ สวยนะ มันงงด้วยว่าของอันไหนเป็นของอันไหน มองง่ายๆ แต่มันก็ไม่คุ้นชินตาตาเท่าไหร่นะ มันดูแปลกๆ เพราะไม่ได้ใช้นาน ถ้าใช้นานๆแล้วมันก็ มันมันก็คุ้นชินสุดๆเลยแหละ เสียงอาจจะเบาก็ขอโทษด้วยนะ พูดดังแค่ไหนมันก็ไอ้นี่อ่ะ มันก็เสียงเบาไปหมดเลย ฮัลโหล ดังไปก็ไม่ดี อืม คนดูควรจะใส่หูฟังนะ นี่ไง เราจะมาสอนกัน อย่างแรก ต้องเกมหมดหนึ่ง ไม่งั้นไม่สามารถ สามารถพิมพ์อะไรได้นะ อันนี้แมปที่เราสร้าง คอมมานด์บล็อก แป๊บนึงนะ สวยจังอ่ะ ชอบชอบ สวยก็สวยสวย ไม่ต้องเขียนตามหัวก็ได้นะ มันแค่มันต้องเป็นเกมหมดหนึ่งเท่านั้น โอเค หมดแค่ที่ ปุ๊บ โอเค ก็อย่างแรกมันต้องมีทับ แล้วก็ ถ้าจะทับก็ตัว เค ทับนี่ ทับตรงนี้นะ ทับตรงนี้นี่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  ที่กดค้างอยู่เห็นไหมทับ กดไป แล้วก็นี่ตัว K ตัว I แล้วก็ตัว L แล้วก็ตัว L นะ สองครั้ง แล้วกดเป็นวรรค แล้วก็ตัว at ตัวนี้ กด at ไปแล้วก็ at r นะ แล้วก็เนี่ย at p ผู้เล่นที่อยู่ใกล้ๆที่สุด สุ่มผู้เล่น at r นะ ผู้เล่นทั้งหมด at a สัตว์ทั้งหมดหรือมอนก็ at e นะ อืมทำงานได้เลย ต้องใช้ redstone โอเค คำสั่งออก คำปกติ ปกติ ต่อกันอะไรไม่รู้เนาะก็แบบปกตินะ ปึ๊บ ลบชื่อไม่ได้ เดี๋ยวถ้า ถ้าไม่ได้ไม่รู้จะเอา อ๋อเผื่อไปกด โอเคหมด ไป นี่ไง เฮ้ย เดี๋ยวโอเคอยู่กับมันบอก อืมตึ๊บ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 โอเค แล้วก็จะเป็นประมาณนี้ เปิดคอมมานด์ไม่ได้นะ ไม่สามารถเปิดคอมมานด์ได้ จึ๊บอ่าตาย คิวสเต็ป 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 กดเออ แต่ว่าแค่สามารถใช้คำสั่งอย่างเช่น ทับ Q จะทับ Q ใครในเซิร์ฟล่ะ สมมติทับ Q ทับ Q ตัวเองเนี่ย แต่ตอนนี้เราไม่ใช่ชื่อนี้นะ ตอนนี้เราไม่ได้เปลี่ยนชื่อ นี่สมมุติกดไปอ้าวไม่มีใครอยู่ในชื่อคนนี้ก็ ก็ไม่มีนะเรา ใครตั้งชื่อว่าอะไรก็สามารถทับคิวตัวเองได้ ทับคิวเพื่อนก็ได้ โอเคโอเคผมมันบล็อกมา กรอกคำสั่ง เราก็จะสอนอีกอย่างหนึ่งคือกดไปที่ตั้งค่า กดตั้งค่า โอ้ คอมมานด์บล็อกไม่น่าจะแตกนะ ไปนี่พอกดคำว่าเกมนี่เกม แล้วก็เลื่อนไปข้างล่างสุดเลย เลื่อนเลื่อน แล้วจะเห็นตรงนี้ เคเนี่ยคิงทิลี่อะไรก็ไม่รู้นะ คือตายของไม่ตกนะ เดี๋ยวเรานี่ไหมไม่ทางเสร็จ หนึ่งแน่นอน ปุ่มไม้วางไปคลิปแรกนี้ นี่ตายอ่าของไม่ตกเห็นไหม ก็เป็นคำเป็นตั้งค่าง่ายๆนะ วิธีตั้งค่าทำให้มันแบบ เห็นคอมแบบนี้นะก็ไปที่ ตั้งค่าเหมือนเดิมแหละ ไปที่ตั้งค่าอาจจะเสียงดังนิดหน่อย ตั้งค่าไปที่ปุ่ม เนี่ยกดแยกควบคุมทำให้เมาส์เรากลายเป็นแบบนั้น กดไปที่วิดีโอแล้วไปล่างสุด นี่ปกติมันเป็นแบบ อันนี้ขึ้นไปข้างบนนะ แล้วก็กลับมาเล่นต่อได้ เห็นไหมมันก็ จะเหมือนคอมแล้ว แล้วลง resource pack มันก็สวยยิ่งขึ้น แล้วมันก็จะมีพวกรีลง resource pack ที่ทำให้ เป็นคอมนะ ก็เอาไปใช้กันได้ ตอนนี้เราโดนยิงนะ เออเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบหกก็ ที่มันไม่รู้หรอกเลย จึ๋ง ตายถ้าเป็นใส่ภาษาไทยมันก็สีแดง resource pack สวยสวยอยากมองมองนานๆเลย บล็อกอะไรที่มันดูน่าเกลียดก็เออโอเค ตาย ติดตาย คิวสเตท คำสั่งแม้เราจะใส่ mod ภาษาไทยแล้วไงไงสั่งก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะทุกคน แล้วนะคะเขา ให้ resource pack ขึ้นได้ยังไง มันก็สนุกดีนะ จะตายแล้ว